พระสูตรที่สองศีห้าปานาติปาตาเวรมณีเธอนั้นละปานาติบาตเว้นขาดจากปานาติบาตฆ่าสัตว์วางท่อนไม้และสัตราเสียแล้วมีความละอายถึงความเอนดูกรุณาหวังประโยชน์เกื้อกูลในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่อาทินาทานาเวรมณีเธอนั้นละอาทินาทาน เว้นขาดจากอธินาทานลักทรัพย์ถือเอาแต่ของที่เขาให้แล้วหวังอยู่แต่ของที่เขาให้ไม่เป็นขโมยมีตนเป็นคนสะอาดเป็นอยู่กาเมสุมิฉาจาราเวรมณีเธอนั้นละการประพฤติผิดในกรมเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกรมคือเว้นขาดจากการประพฤติผิด ในหญิงซึ่งมารดารักษาบิดารักษาพี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษาอันธรรมรักษาเป็นหญิงมีสามีหญิงอยู่ในศีลไหมโดยที่สุดแม้หญิงอันเขามั่นไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัยไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีต ในรูปแบบเหล่านั้นมุสาวาทาเวรมณีเธอนั้นละมุสาวาตเว้นขาดจากมุสาวาตพูดแต่ความจริงรักษาความสัตว์มั่นคงในคำพูดมีคำพูดควรเชื่อถือได้ไม่แกล้งกล่าวให้ผิดต่อโลก สุราเมระยะมัชฌะปะมาทฐานาเวรมณีเธอนั้นเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งของความประมาท